เอาละครับสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ mobydick Channel วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่กันในเกม Once Human อีกแล้วนั่นเองครับมีอีกหนึ่งคำถามที่หลายคนสอบถามมาค่อนข้างเยอะมากๆนั่นก็คือเราสามารถหาสัตว์เลี้ยงหรือตัวช่วยในการทำงานได้จากไหนบ้างซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวช่วยในการทำงานหรือว่าสัตว์เลี้ยงของเรานั้นมันมีหลากหลายรูปแบบมากๆไม่ว่าจะเป็นการช่วยในการต่อสู้ช่วยในการป้องกันหรือว่าช่วยในการเก็บวัตถุดิบต่างๆเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูวิธีการหาสัตว์เลี้ยงบางตัวที่น่าสนใจแล้วก็ใช้งานได้จริงฮะโดยสัตว์เลี้ยงตัวแรกที่หลายๆคนสอบถามมาค่อนข้างเยอะนั่นคือเจ้าแมวเหมียวตัวยักษ์ตัวนี้นั่นเองฮะน้องมีความน่ารักมากๆฮะประโยชน์หลักๆของเจ้าแมวเหมียวตัวยักษ์ตัวนี้นั่นก็คือจะทำให้ตัวของเรานั้นฟื้นฟูพลังกายได้เร็วขึ้นนั่นเองเพื่อนๆสังเกตหลอดเลือดของเรามันจะมีหลอดสีเทาอยู่หลอดสีเทานี้จะต้องทำการกินอาหารหรือกินยาเพื่อลดหรือมาทำการนอนบนเตียงซึ่งมันจะต้องใช้ระยะเวลาในการนอนประมาณหนึ่งแต่ถ้าเกิดเรามีเจ้าแมวเหมียวนี้อยู่หลอดจะทำการ recover ได้เร็วขึ้นแต่จริงๆแล้วผมว่าคนที่ตามจับเจ้าแมวเหมียวร่างยักษ์ตัวนี้น่าจะจับมันเพราะความน่ารักของมันมากกว่าคราวนี้เมื่อหลอดของเราเต็มแล้วเราก็ลุกขึ้นมาได้เลยฮะส่วนเจ้าแมวเหมียวก็จะทำการตื่นแล้วก็บิดขี้เกียจอยู่บนเตียงของเรานั่นเองเดี๋ยวคราวนี้ผมจะพาทุกคนไปดูวิธีการตามหาเจ้าแมวเหมียวร่างยักษ์ตัวนี้ว่าจะตามหาที่ไหนได้บ้างซึ่งจริงๆแล้วทางด้านของเจ้าแมวเหมียวเนี่ยก็จะอยู่ตามจุดที่เป็นรูปหยดน้ำในแผนที่นะเพื่อนๆจะไปที่ทางด้านของ Deadville ก็ได้หรือจะไปที่จุดอื่นก็ได้แต่ส่วนตัวเนี่ยผมจะแนะนำทางด้านของ Deadville มากกว่าเพราะว่ามันอยู่ใกล้ทางด้านของตัวเสา teleport นั่นเองครับเมื่อเราเลือกจุดได้เรียบร้อยแล้วก็กด F เพื่อทำการ teleport ได้เลยนั่นเองและเมื่อเรามาถึงทางด้านของ Deadville ฮะให้เราสังเกตบ้านหลังนี้คือบ้านที่เจ้าแมวเหมียวจะหลบซ่อนอยู่เดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจในบ้านหน่อยฮะว่าบ้านหลังนี้จะมีเจ้าแมวอยู่หรือเปล่าครับเราจะกดสแกนก็ได้ไม่กดสแกนก็ได้ครับบ้านหลังนี้ไม่มีเจ้าแมวอยู่นะเราต้องทำการย้าย world นะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ world ห้าเพื่อนๆสังเกตตัวมุมขวาบนดูดีนะการย้าย world ก็ในกรณีที่หาเพื่อนไม่เจอก็ต้องทำการย้าย world ให้ตรงกันเช่นเดียวกันนั่นเอง มาที่เสา teleport ครับกดตัว G นะครับผมก็ย้ายไป world อื่นที่มันไม่ใช่ world ห้านั่นเองครับแล้วก็ลองไปดูว่าจะเจอหรือเปล่าสำหรับการย้าย world เนี่ยผมจะแนะนำแค่การหาแมวตัวแรกตัวเดียวนะส่วนตัวอื่นเนี่ยก็ใช้การย้าย world เช่นเดียวกันนั่นเองครับมองซ้ายมองขวาไม่มีลองขึ้นไปดูชั้นบนครับมาดูว่ามีหรือเปล่าอ่ะรอบที่สองยังไม่เจอนะตรงนี้ก็เดี๋ยวเราต้องทำการย้าย world อีกหนึ่งรอบนะครับกลับไปที่เสา teleport ก่อนเป็นอย่างแรกครับจากนั้นก็กดปุ่ม G นะฮะรอบนี้ผมจะย้ายเป็น world สองนะเพราะว่าหนึ่งกับห้าเราไปดูแล้วยังไม่เจอครับพอย้ายมาเป็น world สองก็เข้าบ้านเหมือนเดิมครับขึ้นไปเช็คบริเวณชั้นสองนะเพราะว่าด้านล่างไม่มีอยู่แล้วนั่นเองครับ เดี๋ยวขึ้นไปมาดูว่ารอบนี้เราเจอไหมอ่ะนี่เจอแมวเป็นที่เรียบร้อยครับมันก็จะเป็นวง bubble แบบนี้ฮะเข้าไปแล้วกดปุ่ม F ได้เลยฮะกดให้ทางด้านของเปอร์เซ็นต์มันครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะถ้าเกิดไม่ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็กด F อีกหนึ่งครั้งนั่นเองครับ โอเค ตรงนี้เราได้เจ้าแมวเหมียวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สิ่งต่อไปที่เราจะต้องทำนั่นก็คือกลับไปที่บ้านครับ เราไม่ต้องทำการย้าย world นะ กดตัว M ขึ้นมาได้เลย จากนั้นก็คลิกไปที่บ้านของเรา ถึงแม้ว่าจะเป็นสีเทา ตัวของเรายังคงสามารถ teleport ได้ และมันจะย้าย world ให้เราโดยอัตโนมัติ เมื่อเรากลับมาที่บ้านของเราเรียบร้อยแล้ว ไปที่ตู้โชว์ในการใส่สัตว์เลี้ยงครับ เราก็กด F เข้ามา จากนั้นก็เลือกเป็นตัวสัตว์เลี้ยงที่เราต้องการก็คือแมวเหมียวเมื่อสักครู่คลิกขวาไปหนึ่งรอบครับ ก็เป็นการยัดเจ้าแมวอยู่ในนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองฮะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันต่อกับสัตว์เลี้ยงตัวที่สองอย่างเจ้าบีเวอร์บีเวอร์นั้นจะสามารถหาไม้ให้กับเราได้ครับ โดยเขาจะใช้ฟันของเขาในการแทะขอนไม้หรือว่าแทะต้นไม้ จากนั้นก็จะเอาไม้ที่ได้รับเนี่ยไปใส่ในตู้ให้กับเรานั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดจะถามถึงผลผลิตหรือว่าไม้ที่น้องไปเก็บมาเนี่ยมันเยอะหรือเปล่าก็จะบอกเลยว่ามันไม่ได้เยอะมากครับ แต่ด้วยความที่น้องน่ารัก แล้วก็ทางด้านของเขาสามารถช่วยเราทำงานจังหวะที่เราไม่ว่างได้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าตามหาแหละครับ คราวนี้เราไปดู location ที่ทางด้านของเจ้าบีเวอร์จะอยู่กันบ้างครับ หลักๆเนี่ยเขาจะอยู่ใกล้ๆกับตัวอีเวนต์ตกปลานั่นเอง ผมแนะนำทางด้านของ Mayor Market นะฮะ ตรงนี้ก็จะมีทางด้านของจุดที่สามารถเข้าไปตกปลาได้ แล้วเราก็จะมีโอกาสเจอทางด้านของเจ้าบีเวอร์ได้เช่นเดียวกันครับ คราวนี้เมื่อเรา warp หรือว่า teleport มาที่ทางด้านของ Mayor Market เรียบร้อยแล้วให้เดินมาด้านหลังโรงงาน มันจะมีทางด้านของท่าเรือตกปลาอยู่ครับ ให้เรามุ่งหน้าไปที่ท่าเรือได้เลยนะ ซึ่งมันจะเป็นที่อยู่ของตัวเจ้าบีเวอร์นั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครมาที่ท่าเรือแล้วไม่เจอบีเวอร์เนี่ยก็ให้ทำการย้าย world เหมือนตอนที่เราตามหาเจ้าแมวเหมียวตัวแรกนั่นเองครับ ตรงนี้ตรงปลายสะพานเราจะเห็นเลยว่ามี bubble อยู่ก็คือเจ้าบีเวอร์นั่นเองครับวิ่งเข้าไปเก็บได้เลยนะตรงนี้ก็คือถ้าเกิดเราเก็บปุ๊บมันก็จะหายไปครับ คนอื่นก็จะมาเก็บไม่ได้นะ ก็ต้องทำการย้าย world ไปเรื่อยๆนั่นเองครับ พอดีเมื่อเราเก็บเรียบร้อยแล้วสิ่งต่อไปที่เราจะต้องทำนั่นก็คือ teleport กลับไปที่บ้านของเรา แล้วก็เอาทางด้านของเจ้าบีเวอร์เนี่ยไปยัดใส่ตู้ครับเพื่อเป็นการเปิดให้มันทำงานนั่นเอง ตรงนี้ตู้ว่างอยู่ครับเราเข้ามาแล้วกด F ได้เลย แล้วก็เลือกทางด้านของเจ้าบีเวอร์นะ อาจจะอยู่ล่างๆนิดนึงครับเดี๋ยวหาก่อนนะฮะ ตรงนี้เป็นปลาหมึกโอเคบีเวอร์ตรงนี้ครับกดคลิกขวาเป็นการเปิดการใช้งานเรียบร้อยแค่นี้ง่ายๆเลยฮะ โอเคไปกันต่อกับสัตว์เลี้ยงตัวที่สามอย่างดิกบี้บอยฮะก็คือเจ้าน้องหัวเหลี่ยมตัวนี้นั่นเอง มันจะทำการขุดดินขุดแร่ให้เราครับ แล้วก็เอาวัตถุดิบมาใส่ตู้ที่เราเห็นกันอยู่นะตอนนี้ฮะซึ่งผลผลิตนั้นก็ต้องบอกเลยว่าไม่ได้ขี้เหร่นะฮะก็จะมีทางด้านของแร่ต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของแร่ copper นะฮะหรือว่าจะเป็นทางด้านของแร่เหล็กก็มีเหมือนกันครับเราจะกดรับทีละอันทีละแร่ก็ได้ หรือว่าจะกด claim all เลยก็ได้ครับมันก็จะได้แร่ทั้งหมดมาไม่ว่าจะเป็นแร่เงินแร่เหล็กแร่ copper หรือว่าแร่ต่างๆเนี่ยก็คือกดเคลมมาได้ทั้งหมดเลยนั่นเองฮะส่วนวิธีการตามหาดิกบี้บอยเนี่ยก็ให้เราไปทำการทุบแร่หรือว่าขุดแร่ต่างๆครับมันก็จะมีโอกาสที่เราจะได้ทางด้านของตัวละครหรือว่าสัตว์เลี้ยงดิกบี้บอยเข้ามา และเมื่อใดก็ตามที่เราได้ทางด้านของดิกบี้บอยมาแล้วก็เอามายัดใส่ตู้เหมือนเดิมเลยแค่นี้ก็จะเป็นการเปิดใช้งานตัวขุดแร่ให้กับเราฮะ โอเคทุกคนคราวนี้เราไปดูสายบู๊อย่างเจ้านักรบซามูไรกันบ้างครับ เมื่อเรียกมาใช้งานแล้วตัวของเขาจะมีชาร์จอยู่ด้วยตรงมุมขวาล่างฮะ หากชาร์จนี้หมดทางด้านของเจ้าซามูไรก็จะหายไปต้องทำการ recharge ใหม่แล้วถึงจะใช้งานได้อีกหนึ่งรอบ หน้าที่หลักๆของนักรบซามูไรก็คือช่วยเราต่อสู้ศัตรูจะตั้งเป็น auto ก็ได้ หรือจะเลือกเป้าหมายในการโจมตีก็ได้ ในที่นี้ผมขออนุญาตเลือกเป็น auto แล้วกัน ผมจะไม่ทำการโจมตีศัตรูเลย จะให้เห็นว่าทางด้านของนักรบซามูไรสามารถช่วยเราต่อสู้ได้จริงๆ แต่อย่าลืมนะว่าเขาจะมีชาร์จตรงมุมขวาล่าง ถ้าเกิดชาร์จหมดนักรบซามูไรก็จะหายไปนั่นเองครับสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเราตั้งเป็น auto เนี่ยนักรบซามูไรมันจะดูแบบทึ่มๆไปนิดนึงครับเราอาจจะต้องแบบว่าเลือกเป้าหมายให้มันให้มันทำการโจมตีเนี่ยมันก็จะอาจจะเห็นทางด้านของประสิทธิภาพหรือว่าเห็นผลมากกว่านั่นเองครับคราวนี้เราไปดูวิธีการได้รับนักรบซามูไรง่ายๆกันหน่อยอย่างแรกให้ทุกคนกดปุ่ม อี เอส ซี แล้วก็เลือกไปที่ทางด้านของมินิบัสตรงมุมขวาบนฮะจากนั้นให้ทุกคนสังเกตแถบด้านบนฮะเป็นแถบที่สองนะมีชื่อว่า Season Grow นั่นเองครับกดเข้าไปได้เลยนะจากนั้นก็เราเลือกทางด้านของ Reward อันไหนก็ได้กดเข้าไปก่อนครับแล้วให้เราเลือกทางด้านของเมนูที่มีชื่อว่า Challenge พอเรากด Challenge ไปแล้วมันจะมี quest อยู่หนึ่ง quest ครับเขาบอกว่าให้เราใช้อาวุธระยะประชันชิดในการโจมตีหรือกำจัดศัตรูสองร้อยตัวถ้าเกิดทำได้เพื่อนๆก็จะสามารถได้รับทางด้านของนักรบซามูไรไปแบบฟรีๆเลยนั่นเองฮะและเมื่อเราได้นักรบซามูไรเรียบร้อยแล้วเราก็เอาจับมายัดใส่ตู้เหมือนเดิมครับผมเลื่อนหานักรบซามูไรกดคลิกขวาไปหนึ่งครั้งจากนั้นให้ทุกคนกดปุ่ม F อีกหนึ่งทีฮะเพื่อเป็นการ sync ทางด้านของตัวละครนักรบซามูไรกับทางด้านของเคเดลของเรานั่นเองกดปุ่ม F ไปได้เลยนะก็จะเป็นการ sync ครับ confirm อีกหนึ่งรอบแค่นี้เรียบร้อยแล้วนั่นเองส่วนการเรียกนักรบซามูไรมาสู้เนี่ยผมขอย้ำอีกหนึ่งรอบแล้วกันกดปุ่ม E ค้างเอาไว้นะเลือกเป็น Auto Attack ก็ได้หรือจะเลือกเป้าหมายในการโจมตีให้กับนักรบซามูไรของเราก็ได้เช่นเดียวกันครับ อีกหนึ่งตัวละครที่มีความน่ารักมากๆนั่นก็คือเจ้าผึ้งน้อยตัวสีเหลืองตัวนี้แหละครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เป็นสายปลูกผักหรือว่าปลูกต้นไม้เนี่ยควรจะต้องมีทางด้านของตัวสัตว์เลี้ยงตัวนี้เอาไว้เพราะว่าเจ้าผึ้งน้อยสามารถทำให้พืชผลของคุณกลายพันธุ์เป็นระดับที่สูงขึ้นกว่าเดิมได้ฮะสำหรับเพื่อนๆคนไหนต้องการตามหาเจ้าผึ้งน้อยตัวสีเหลืองเนี่ยให้เลื่อนมาตรงกลางๆแบบนิดนึงมันจะมีทางด้านของไร่ชาวนาอยู่ฮะซึ่งพิกัดของเขาก็คือห้าหกศูนย์เจ็ดกับลบห้าหนึ่งเก้าศูนย์ครับสังเกตตรงมุมขวาล่างนะวิธีการไปที่จุดนี้เพื่อนๆจะทำการ teleport ไปที่ Deadville ก่อนก็ได้ครับเพราะมันอยู่ใกล้กันนะเมื่อไปถึง Deadville เรียบร้อยแล้วก็มุ่งหน้าขึ้นเหนือครับก็จะเจอไร่ที่ผมบอกเลยนั่นเองครับซึ่งตอนที่ผมอัดฟุตให้ทุกคนดูเนี่ยต้องบอกเลยว่าผมย้าย world อยู่ที่ประมาณ ห้าหก รอบนะกว่าจะเจอกับเจ้าผึ้งน้อยตัวสีเหลืองตรงนี้ครับแล้วก็เมื่อมาถึงแล้วถ้าเกิดเจอพวกศัตรูหรือว่าผีดิบเนี่ยก็ให้เราทำการเคลียร์ไปก่อนครับไม่งั้นเวลาเราเก็บผึ้งอยู่เนี่ยก็อาจจะถูกโจมตีหรือว่าจู่โจมได้นั่นเองนะครับผมตรงนี้เราก็กดปุ่ม F ครับรอให้ทางด้านของผึ้งครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะตอนนี้มีบินไปแล้วก็วิ่งตามมาเก็บต่อได้ฮะ พอครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บเราก็จะได้ทางด้านของตัวสัตว์เลี้ยง หรือว่าทางด้านของคู่หูตัวใหม่ของเรามาแล้วนั่นเองฮะ คราวนี้ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะมีคำถามแน่นอนว่าเราจะเพิ่มจำนวนของตู้ในการใส่สัตว์เลี้ยงหรือว่าเพื่อนคู่ใจได้ยังไง เริ่มต้นให้กดแท็บค้างไว้ไปที่ทางด้านของ Cradle แล้วก็ไปทางด้านของ Memetic ครับ แล้วก็ให้ทุกคนไปที่หัวข้อที่ สาม ที่เป็นรูปต้นไม้กระถางต้นไม้นะเลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึงครับมันจะมีทางด้านของ skill หรือทักษะตัวนี้ให้เราอัพอยู่เมื่อเราอัพแล้วมันก็จะมีการเพิ่มจำนวนของทางด้านของตู้โชว์ตู้ใส่เพื่อนคู่ใจได้ละฮะ และนี่ก็คือวิธีการตามหาสัตว์เลี้ยงหรือว่าแรงงานทาสนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วมันมีเยอะกว่านี้มากๆเลยนั่นเอง ถ้าเกิดจะทำทั้งหมดเนี่ยบอกเลยว่าคลิปน่าจะยาวเป็นชั่วโมงเลยนั่นเองครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ทำมาให้ดูแบบคร่าวๆกันก่อน ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้สัตว์เลี้ยงหรือแรงงานทาสตัวไหนคอมเมนต์บอกผมใต้คลิป ผมจะมาบอกพิกัดแกน x แกน y ให้อีกหนึ่งครั้ง และนี่คือคอนเทนต์ใหม่จากช่องเรายังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ผมลาทุกคนไปแล้วจริงๆ bye bye สวัสดีครับ